หินสี ขายขายไป ก็เหลือเท่านี้ละ จะต้อง ไปหามาเติมอีก ของดี ซื้อมาก็ไม่ได้ถูก แต่ คนซื้อ ต่อเราให้ถูก ก็ บางคนก็ต่อแบบให้เราขาดทุน อันนี้ ของไม่ได้เหมามาไปซื้อมาเป็นเส้นๆแล้วเราก็มานั่งร้อยเอง ยังเหลือ blood stone อย่าง blood stone นี่สองเส้นเนี่ย อ่าซื้อมาเส้นหนึ่งนะแล้วก็มาร้อยสองเส้นในเส้นหนึ่งเนี่ย มันก็จะมี blood blood เลือด สีเลือดกับสีแดงเข้มอย่างเงี้ย มันก็มีไม่เยอะหรอกส่วนมากมันก็จะปน ปนที่ เป็นสี แบบเขียวขี้ม้ามาเยอะแต่คนเวลาซื้อเขาก็จะชอบสีแดงๆมันก็ดูสวย ส่วน tiger eye อันนี้ออกเหลืองมันจะราคาถูก อันนี้มันจะออกเป็นสีแดงๆ red tiger eye ก็แพงหน่อย rhodonite คนยังไม่รู้จักแต่ แต่ที่จริงมันก็ดูคลาสสิกดีนะมันออกสีชมพูเข้มๆแล้วก็สีดำมีผสมสีดำ ส่วน ส่วน howlite howlite นี่ บางที คนขายหินเขาก็ไปหลอกเป็นว่าเป็น turquoise มันไม่ใช่อันนี้คือหินธรรมดา howlite ราคาไม่ได้แพงเหมือน turquoise ส่วน variscite variscite เหลือเหลือแค่เส้นเดียวส่วนเส้นนี้ผสม ผสมและ ผสมส่วนอื่น variscite เป็นหินแห่งความอุดมสมบูรณ์ เส้นนี้สีผสม ส่วน อันนี้เขาเรียกว่าฮกลกซิ่ว เป็น เป็น คล้ายๆว่าเซียนของ คนจีน ดีสามประการเลย สามอย่างฮก องค์เทพเป็นเทพลกแล้วก็ซิ่ว ทั้งมวลหินนี้กว่าจะมาเป็นหินได้ก็คือ ผ่าน กาลเวลา เอ่อ ธรรมชาติ ขัดเกลา ให้ กว่าจะกลายมาเป็นหินใช้เวลา ไม่ใช่แค่หลัก หลัก ร้อยปีอาจจะเป็นถึงพันปีหมื่นปีก็แล้วแต่ชนิดของหินนั้นๆก็มี ในต่างประเทศ เป็นแหล่งที่มีหินอย่างเช่น Tiger Eye อันนี้ ในประเทศไทยก็ยังไม่ได้มีการค้นพบ ในหินเหล่านี้ ยังไม่ พบในประเทศไทยแต่พวกโป่งขามลักษณะคล้ายๆไหมดำเนี่ยพอจะ หาได้ในประเทศไทย ส่วนมากประเทศไทยมีหินที่ สวยก็มีแต่ก็ยังไม่ทราบชื่อ